เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเองนะครับ Kong Ki นะครับผม ก็วันนี้นะครับปิดเทอมนะครับผมก็ มีความรู้สึกว่าอยากจะแต่งห้องมากๆเลย เพราะว่าตอนนี้สังเกตที่ห้องนะฮะ สังเกตที่ห้องคือแบบ ห้องแม่งโคตรเละเลยคือแบบ มีทั้งอุปกรณ์กล้องนะครับแล้วก็มีแบบกระเป๋ากล้อง แล้วก็มีหลายๆอย่างที่ผม อยากจะจัดนะครับผม ก็ วันนี้นะครับผมเลยคิดว่าผมจะจัดห้องนะครับผมจัดห้องให้ห้องมันสวยขึ้นประมาณนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะครับทำให้ห้องมันไม่รก แบบแบบนี้นะฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่าผมจะมีวิธีการจัดห้องไหมก็ ไปดูกันเลย ก็อันดับแรกสิ่งที่ผมจะเคลียร์โต๊ะก่อนเลยนะครับ คือผมจะเอาพวก นี้นะครับผมเอาไปอยู่ตรงนู้นหรืออยู่บนเตียงก่อนนะครับ ก็นานๆผมจะกลับมาบ้านทีก็เก็บ กิ้ว อันนี้เป็นเลนส์กล้องนะฮะ ก็ต้องวางนะ แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์มีออสโมอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็มีกระเป๋ากล้องเนาะ กระเป๋ากล้องก็ไม่ได้ทำอะไรกับมันละ ก็ ชิว มีพวกผ้าพันคอ มีผ้าพันคอลูกเสือนะฮะ ก็ไม่ได้ใช้เหมือนกัน แล้วก็มีกระเป๋า กระเป๋านี่ผมจะไม่มีทางให้มันอยู่ตรงนี้แน่นอน ผมจะย้ายมันไปอยู่ด้านล่างนะฮะ คือเพื่อที่จะทำให้มันรกกว่าเดิมอะเนาะ โคตรหนักเลย ของใครวะ โอ้ย โอ้ย กล้องก็ไม่นิ่งด้วย ไม่มีคนถ่ายให้ แล้วก็จะมีพวกกระเป๋าพวกนี้นะครับ ผมจะเอาไว้บนเตียงก่อนเนาะ นี่เนี่ย แล้วก็พวกนี้นะครับ ผมจะเอาเก็บไว้ให้หมด พวกนี้ด้วย สายชาร์จนะ นี่เนี่ย มีคัตเตอร์ เอาไว้ทำอะไรวะ แล้วก็มีถุง ยูเซอรีนนะ แล้วทีนี้มันก็จะมีพวก กางเกงพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะต้องย้ายนะ แล้วก็เก้าอี้นี้ผมรู้สึกว่ามันสีขาวเกินไป ผมไม่ค่อยชอบอะ สงสัยต้องแบบหาผ้าอะไรมาคลุมหน่อย ส่วนเฟอร์เรโล ไปเลย พวกกางเกงพวกนี้ผมว่าผมควรจะตากตรงนี้มากกว่านะครับ อืม โอเค ใจเย็น ผม ผมจะตากยังไงวะเนี่ย อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมตัดฉากไปตอนที่ผมใส่เสร็จแม่งเลยแล้วกัน ประมาณนี้ ก็ได้แล้วล่ะ ก็ค่อนข้างที่จะรกเหมือนเดิม แล้วก็มีไอเตาเห็ดทัฟเฟิลก็ มันคือเชี่ยอะไรวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันคืออะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นถุงอุ่นมือนะ ก็เออมีคัตเตอร์อีกนี่หว่า แล้วก็มีหัวปลั๊กงูขึ้นมาไม่รู้ทำไม คัตเตอร์เราจะวางไว้นี่เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวผม จะ จัดอะไรพวกนี้ให้เสร็จก่อนนั้นเดี๋ยว เราไปดูกันนะฮะว่ามันจะเป็นไง เดี๋ยวเราก็ไปจัดห้องกัน ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการจัดเนาะก็ พอได้นะ ก็ไม่ได้น่าเกลียด แต่เอาจริงๆมันก็แอบน่าเกลียดอยู่เหมือนกันนะแม่งซุกอะไรแบบเนี้ย ก็ต่อไปผมจะจัดโต๊ะคอม เล็กให้วางคอมได้นะครับผมก็ เดี๋ยวไปดูวิธีกันว่าผมจะทำยังไงให้มันวางได้แบบสบายๆเลยนะ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปขนอุปกรณ์เกี่ยวกับคอมก่อนแล้วกัน ก็ตอนนี้ผมก็ ยกอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับคอมมาเกือบทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะมานั่งต่อสายไฟกันก่อน ก็เชี่ยแต่ก็ แม่งเอ้ยลืมสายไฟ ว่าละเออเดี๋ยวต้องเดินลงไปเอาอีกโอเคนั้นเดี๋ยวข้ามไปตอนที่ กำลังประกอบเลยแล้วกัน สองสาม ก็ตอนนี้ผมจะพยายามมาต่อสายไฟก่อนแล้วกัน จะต่อให้แบบว่าพยายามที่จะ ทำให้มันไม่เห็นสายไฟที่สุดอะอันดับแรกเลยคือผมต้อง วางวางจอลงก่อนนะฮะ
หลังจากนั้นนะเราก็จะต่อตัวสายไฟนะฮะเข้าไปเลย ร้อนก็ต่อเข้าไปเสร็จแล้วเราก็จะพยายามที่จะทำให้มันไม่เห็นสายไฟนะด้วยการซุกหรืออาจจะทำให้สายมันลอยสายแรกเสร็จแล้วนะฮะก็เดี๋ยวต่อไปเราต้องมาต่อสาย power supply เข้าเครื่องคอมนะฮะ ก็ขอให้พยายามจะทำให้มันไม่เห็นสายไฟที่สุดนะเพราะผมไม่ค่อยชอบสายไฟเท่าไหร่ก็จะพยายามเก็บเก็บมันเอาไว้คือนี่คือพยายามที่จะทำให้มันมองไม่เห็นนะเพราะว่าแบบเราก็ไม่มีการติดสายไฟเราไม่มีอะไรเลยนะฮะก็ต่อไปจะเป็นสายใหญ่นะฮะสายที่เบิ้มของเราก็ตรงนี้เราจะต่อเข้าตัวตัวเราจะต่อเข้าตัว power supply ของคอมนะฮะเพื่อเออเพื่อทุกคนน่าจะรู้แหละเพื่อที่ทำให้คอมมันใช้ได้นะก็อันดับแรกคือผมจะไม่เลื่อนเทปนะเพราะผมคิดว่าถ้าเลื่อนมันอาจจะตกได้นะก็เสียบไป เสียบไปพอแน่นนะไม่ต้องแน่นมากก็ได้หรือถ้าใครอยากเอาแน่นก็ได้นะ โอเคหลังจากนั้นเราก็เสียบมันลงไปโอเคเสร็จละแค่นี้ง่ายไหมง่ายไหมง่ายไหมก็ประมาณนี้นะฮะ ก็แม่งเก็บสายไฟไม่ได้เลยต่อไปสิ่งที่แม่งน่ากลัวที่สุดเลยก็คือตัวนี้มันเรียกว่าอุปกรณ์คอมต่างๆเนี่ยคือเราต้องพยายามที่จะทำให้มันมันคือสายมันเยอะคือทุกคนเข้าใจว่าคือสายมันเยอะมากเลยก็อันดับแรกที่ผมจะใช้คือของมันเยอะมากคือผมก็ไปมาโอ้โหคือของเยอะมากไม่เคยคิดว่าจะใช้อะไรเยอะขนาดนี้อันดับแรกที่ผมจะวางนะครับก็คือตัวนี้มันคือขาตั้งหูฟังนะผมก็จะวางไว้ตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะแบบว่าใช้ได้อย่างสะดวกสบายนะครับผมแล้วก็จะวางหูฟังไว้ตรงนี้นะฮะต่อไปที่เราจะต้องใช้เลยถ้าเรามีขาหูฟังแล้วเราก็ต้องมีตัวนี้เสียบรอรอด้วยนะครับ เสียบรอต่อไปที่เราจะต้องใช้นะครับก็คือหูฟังนะฮะหูฟังที่ผมใช้วันนี้ก็เหมือนเดิมมันจะต้องเป็น Fantech นะครับผมก็เพราะว่าผมแฟนบอย Fantech มากๆนะตัวนี้เป็นตัวแบบมี อาร์ จี บี นะครับแล้วก็เป็นยังเป็นแบบแจ็คธรรมดาอยู่นะก็ผมจะโยงไปด้านหลังเอานะพยายามที่จะทำให้สายมันยาวที่สุดนะ อาจจะพูดเร็วนิดนึงนะเพราะว่ามันร้อนมากร้อนในระดับนึงเลยก็เราจะเสียบสายธรรมดานะครับเราจะเสียบสายธรรมดาเราจะพยายามให้ไม่เห็นตัวเคสคอมนะเพราะเขาจะได้ไม่รู้ว่าเราแม่งแบบเก็บของได้แย่อะไรประมาณนี้เราก็จะใส่ไปใส่ไปโอเคเสียบเสร็จแล้วแค่นี้ไม่เห็นสายไฟพยายามคิดว่าไม่เห็นสายไฟแล้วนะฮะ ส่วนต่อไปที่ผมจะใช้นะครับก็คือจอยจอยตัวนี้ก็จะใช้ในของ Fantech เช่นกันนะฮะถ้า Fantech ดูอยู่ก็เข้าได้นะอยากอยากได้สปอนเซอร์เหมือนกันแต่แต่ก็คงไม่มีหรอกรู้ละเพราะว่าพูดแบบนี้ไม่มีแล้วละเพราะว่าผมไม่ดังนะก็เสียบเข้าไป ตัวนี้นะก็จะเป็นก็ต่อไปแล้วก็ไม่ต้องพูดเลยก็วางมันลงไปนะฮะ คือที่จริงสายไฟก็ไม่ได้กังวลแล้วล่ะตอนนี้ขอให้เขาให้ง่ายๆก็พอคือเตรียมของมาพอคือต่อแขนคือแบบอยากเล่นเกมมากนะต่อไปที่ผมจะใช้นะครับก็คือสาย A U X นะครับผม เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะไว้ต่อกับลำโพงที่รักของผมก็คือ เจ บี แอล นะฮะไว้ฟังเพลงก็ ผมว่าจะวางไว้ด้านหลังนะครับพยายามที่จะวางให้คนไม่เห็นนะก็สายนะคือผมจะต้องต่อพ่วงไว้นะครับผมแล้วก็พยายามจะให้คนไม่เห็นเนาะเพราะเดี๋ยวแบบว่ามันมันดูไม่ค่อยเฟี้ยวอะ อุ้ยโดนคอม ก็สายนี้มันไม่ค่อยดีแล้วนะมันบางครั้งมันจะมีเสียงแบบเหมือนเสียงวิทยุอะแบบเหมือนเสียงคลื่นรบกวนอะเขิดเขิดอะไรประมาณนี้มันไม่กระเด็น ก็เราจะเก็บไว้ตรงแถวผมจะเก็บไว้ตรงรูพอร์ตสีฟ้าก่อนแล้วกันโอเคจะพยายามให้คนไม่เห็นนะก็เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เห็นเก็บไว้เห็นโอเคจะไม่มีใครเห็นสายครับถ้าไม่ได้พูดเยอะหลังนะ ส่วนต่อไปที่สำคัญเลยนะคะก็จะมีเมาส์นะฮะ ตัวนี้จะเป็นเมาส์สายของเมาส์นะก็ผมต้องใช้สายเมาส์แหละดูแล้วก็มันต้องใช้สายเมาส์อะไม่ต้องเออพูดเลยถ้าถ้าไม่มีเมาส์มันก็ก็จะใช้เมาส์ไม่ได้เออนะฮะประมาณนั้นก็หลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วถ้าไม่มีเมาส์ก็คงเล่นอะไรไม่ได้นะถ้าถ้าตัวเองใช้คอมพิวเตอร์นะหลังจากนั้นเราก็จะเสียบไปที่ พอร์ต ยู เอส บี แบบ สามจุดศูนย์ สีฟ้านะฮะโอเคแล้วเราก็จะโยงมาลิงก์มาประมาณตรงนี้นะฮะคือกังวลกับสายเมาส์มากดูละต่อไปคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดเนี่ยโคตรน่าอับอายเลยคือคือมันน่ามัน มัน กดกูเนี่ยคือคีย์บอร์ดเนี่ยคือแม่งน่าอายมากคือแบบ แม่ยิ้มไปแน่นอนคือให้แม่ยิ้มไปนะคะก็ตอนนี้ก็คือจำเป็นที่จะต้องใช้คีย์บอร์ด เอ็ม ดี Tech นะฮะไปก่อนคือกดมันไม่ค่อยเหมาะกับเล่นเกมเท่าไหร่คือมันไม่เหมาะกับทำงานนะคือผมกดสามคีย์พร้อมกันนี่คือไม่ได้แล้วเวลาเล่นเกมขับขับรถอย่างเงี้ยคือมันต้อง change เกียร์แล้วก็เบรกใช่ไหมแต่นี่คือแม่งทำอะไรไม่ได้เลยคือแบบกดคือกดสามอันคือมันกดไม่ได้อะแต่แล้วมันไม่มีเสียงด้วยนะมันมันเป็นคีย์บอร์ดแบบมันไม่ใช่ mechanical keyboard ก็ต้องเข้าใจด้วยอะไรประมาณนี้ต่อไปเออต่อมาตั้งนานลืมสาย เอช ดี เอ็ม ไอ โอ้ต่อตั้งนานลืมสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวต่อใหม่ก็ได้ก็อันดับแรกโอ้สายไฟด้านหลังมีคนลุก โอ้ยสายเหี้ยเยอะแยะไปหมดเลยนั่นแหละคนที่ใช้คอมก็น่าจะเข้าใจแบบผมนะคือแบบแม่งค่อนข้างที่จะยากนะฮะในการคือมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นอะแต่ ต่อละต่อไปเนี่ยคือมัน โอเควางได้ส่วนใหญ่คือมันจะหงุดหงิดตรงที่วางแล้วมันทับสายนี่แหละแต่รอบนี้ก็ไม่เป็นไรแล้ว ต่อไปที่ผมกลัวก็คือลมที่มันเป่ามันจะเป่าเข้าจอแล้วจอมันจะเสียป่ะก็ไม่ไม่ต้องกลัวหรอกมันคงไม่เป็นไรมากนะโอเคต่อไปเสียบเข้าทางจอ จอจอ ปึ๊บโอเคเสร็จแล้วแต่
อุปกรณ์สุดท้ายที่มันจำเป็นต้องมีนะฮะ ก็คือตัวนี้ มันคือ เอ่อ ที พี Link เอ ซี หนึ่งพันสามร้อย สำหรับคนที่ไม่มี Wi-Fi on board นะฮะ คือส่วนใหญ่มันจะมีแท่ง Wi-Fi on board อยู่ใช่ไหม แต่เครื่องผมไม่ได้ติดมา มันเลยจำเป็นต้องใช้สายแลนหรือว่าใช้อุปกรณ์แบบนี้ ผมเลยจำเป็นต้องซื้อตัวนี้มานะครับ ก็สำหรับใครที่อยากซื้อก็ แปดร้อย กว่าบาทมั้ง ถ้า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตอนผมซื้อคอมใหม่ๆ ผมก็ซื้อตัวนี้แหละ แปดร้อย กว่าบาทแหละ ถ้าในเว็บตอนนี้ อาจจะมีถูกกว่านั้นแหละ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่กล้าพูดเต็มปากนะ ก็แกะออกมา แล้วเราก็ โอ้ น้ำลายกระเด็นเย็ดแม่ ก็แกะออกมา มันก็จะมีพวกคู่มือนะครับ แล้วก็มีแผ่นไว้ลง แผ่นไว้ลง driver นะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ Windows สิบ เนาะ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะ ประมาณแบบ เครื่องดำๆสวยๆ ก็ไอ้พวกนี้คือไม่ได้ใช้ก็เก็บไปนะฮะ แล้วก็โยนทิ้ง แล้วก็ ตัวนี้นะครับเขาบอกว่ามันจะผมอ่านรายละเอียดแป๊บนึงนะ มันจะ แปดร้อย เมกนะครับ เมื่อใช้กับ ห้า กิกะเฮิรตซ์หรือ ห้าจี ประมาณนั้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ และถ้าสมมุติว่าใช้ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ หรือ ยู เอส บี สีฟ้าแบบนี้นะฮะ มันจะเร็วกว่าเดิม สิบ เท่านะฮะ คือผมก็น่าจะต้องใส่กับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ แหละ ผมจะพยายามให้มันไม่เห็นด้านหน้านะ ผมจะเสียบไว้ ด้านหลังดีกว่า จะเสียบได้ไหมวะ ไม่น่าเชื่อครับ ผมเสียบได้ <laughs> โอเค โอเค มัน มันน่าจะ มันน่าจะใช้ได้แหละ แล้วต่อไปผมก็จะ เปิดสวิตช์ โอเค แล้วเราก็เปิดปลั๊ก ประมาณนี้ แล้วเราก็ จะมาดูกันว่าเปิดแล้วแม่งจะติดหรือเปล่านะ เดี๋ยวก่อน ก่อนหน้านี้ผมขอเปิดจอแล้วกัน โอเค เปิดจอ เปิดจอ ก็เปิดจอ โอเค เปิดจอละ จอติด เปิดคอม จะติดปะวะ โอเค ติดแล้ว แต่มันขึ้น no sync ก็พอ รอก่อนแล้วกัน เราดูซิเป็นยังไง แม่งโคตรรกเลย คืออยากให้เห็นด้านในมากอะ คือแบบ ดูดิ คือแบบนี่มันอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ทุกคน ก็ใบตัว Pro Series ขึ้นนะครับ แล้วก็ เป็นส่วนไหน เป็นการ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ นะ แล้วก็ CPU เป็น เอ เอ็ม ดี นะฮะ โอเค เดี๋ยวเปิดก่อน ชึบ หน้าใครว่าหรอ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ติดละ โอเค โอเค เมนู เอ็ม เอส ไอ ขึ้นเป็นเมนูเกี่ยวกับตอนเราเสียบสายอะไรประมาณนี้เนาะ Information อะไรขึ้นหมดปกตินะครับ ส่วน Wi-Fi ยังไม่ขึ้น เดี๋ยวต้องไปล็อกเข้าไปนะครับผม โอเค มาแล้ว Wi-Fi Wi-Fi ใช้ได้ดีนะฮะ ผมจะไปเชื่อมกับ ห้าจี ดีกว่า อ่า น่าจะใช่นะ หวังว่ามันจะใช้ได้ ช่วยลุ้นหน่อย มันจะใช้ได้ไหม โอเค ใช้ได้นะครับ ก็ วันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับ ก็ขอบคุณนะครับผมสำหรับคนที่ติดตามทั้งหมด ยี่สิบแปด คนก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปผม หรือชอบคลิปจัดห้องแนวๆนี้อีกก็สำหรับใครมีข้อเสนอแนะ หรือผมพูดอะไรผิดไปผมก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับผมวันนี้ Kong Ki สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ฟิว
Or will you fucking fight back?